โดยจังหวัดยะลานะคะเตรียมผลักดันมังคุดค่ะผลไม้ขึ้นชื่อในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะสู่พืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นเล่นมีการพัฒนาองค์ความรู้ค่ะเป็นการส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกรายใหม่หรือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะให้ผลิตมังคุดที่มีคุณภาพชูเอกลักษณ์ชายแดนใต้ค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาก็ได้มีการจัดกิจกรรมการอบรมถ่ายทอดความรู้พัฒนาทักษะการผลิตมังคุดคุณภาพเกษตรกรปลูกมังคุดในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน200คนเข้าร่วมนะคะที่ศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพเกษตรจังหวัดยะลาค่ะที่ตำบลปุโรงอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาโดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานนะคะแล้วก็มีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมการอบรมถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะการผลิตมังคุดคุณภาพซึ่งก็เป็นโครงการภายใต้การขยายผลการพัฒนาไม้ผลที่มีศักยภาพในกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะจัดขึ้นเพื่อพัฒนาเกษตรกรนะคะให้มีความรู้ความเข้าใจทางด้านของการผลิตมังคุดของเกษตรกรให้มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานแล้วก็เป็นการผลิตพืชปลอดภัยค่ะและรวมไปถึงตรงใจกับความต้องการของตลาดโดยมังคุดนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผลไม้สำคัญเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็เป็นไม้ผลดีเด่นที่ได้รับชื่อเสียงในพื้นที่จังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ